สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อนี้ก็อยู่ที่บ้านสว่างอำเภอเขื่องในครับ เป็นงานขึ้นบ้านใหม่ครับ ท่านสจสมศักดิ์มุทุสิทธิ์ครับ หรือท่านสจอาร์ตครับ ได้บ้านใหม่ครับหลังงามเลยครับ กำลังโอ้โตจีนคือมาตะเวนเนี่ยไอ้
โอ้ยมาแต่เป็นเฝ้าลูกพี่เฝ้าหุ่น
เฝ้าลูกพี่เฝ้า
พี่ไงเฝ้า
กำลังลงงานครับ โอ้โอ้โอ้หุ่น โตจีนคือมาตะเวนแท้
กาวละ มาบ่ทันยานมาทันเพิ่น
ย่านมาท่านเพิ่นเพิ่นสิมานั่งจักบ่ายโมงนี่แม่นบ่
โอ้
เอา
เสียงเสียงก็มาไว้เนาะ
เครื่องเสียงเข้ามาไว้ย่านบ่ทัน
ยานมาทันคือกัน
เฝ้าเฮ็ดเฝ้าเลี้ยวครับ
สร้างมึง
โต๊ะจีนทั้งเบิดจักโต๊ะ
แรงหาโมงจะมาบ่ถึงเสียงเสียงอะไร
จักโต๊ะโต๊ะจีนเฮา
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบโต๊ะครับ โอ้กำลังขึ้น พี่หัวหน้าไปเบิ่งวิธีใส่ตู้น้ำเขา ไปลงไปเบิ่ง ก็สิพอเข้าใจมั้งเพราะว่าของ
เลี่ยงเลี่ยงข้างล่างล็อกไว้เลยครับ ครับผมจะ
เออ
ใส่สลักใส่ยังเรียบร้อยเลย
เข้าใจแต่ว่าเฟียมมันหันไปจังไหนก็หูอยู่เนาะครับ
หุ้ยครับ
โอเคเอาเบิ่งน้ำเพิ่นครับ เอา กำลังลงของครับ เดี๋ยวก็เลี้ยวครับอีกประมาณชั่วโมงนึงก็เลี้ยวครับ
นีเวียพรีเมียม Fragrance วงแขนดูกระจ่างใสหอมติดทนสี่สิบแปดชั่วโมงนีเวียพรีเมียม Fragrance
เสียงกลางอเมเจอร์ครับ ข้างละสองใบ เอาเฟียมมาเลยครับทีนี้ สันอยู่หนาครับ
นี่
ที่นี่
ตัวแดง
เออ ตัวนี้ก็ตัวนี้
กูก็ตัวแดงกูตัวนี้
เครื่อง
เสียงกลางอเมเจอร์ครับ มันบ่ลงครับมันบ่ลงครับ
เอ็ดให้หนาก่อน
อ่าลงแล้วโอเค ใส่ข้างหลังครับมัน
นี่นี่คนนั้นนี่
อ่าลงแล้วใส่ข้างหลังครับทีนี้ กลางอเมเจอร์ครับ
ผมเห็นงานไหมครับ ผมเห็นงานครับลงมาทีหลังเดี๋ยวผมเห็นงานครับเดี๋ยวผมว่างผมสู้ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอากอไว้เสื้อมันก็บ่หลุดเพียง บ่ต้องคันไว้ก็ได้เอากอไว้เสื้อ ไฟเฮาเอากอไว้เสื้อมันก็บ่หลุดหรอกอ่า โอเคครับเฟรมเฟรมเบิ่งทั้งหน้าทั้งหลังครับ อ่า อ่าอ่าโอเค อ่าถูกต้อง หน้าสีส้ม อ่าลงล็อกโอเคข้างหลังสีดำครับ โอเคจบ อ่าเกาะเลยว้าโอเคล่อซักขึ้นกับต่อสาย ไปทางคุณ
ไปครับสองคนหนา
เดี๋ยวพาไปหาเจ้าภาพครับ โอ้บ้านหลังงามครับ ท่านสจ
เป็นที่ยึดถือศูนย์รวมใจสองฝั่งไทยลาวรุ่งเรืองติดเรื่องฝั่งโข
สวัสดีครับท่านสจ มื้อนี้ขึ้นบ้านไหม ฉลองบ้านไหมครับ ดีใจครับท่านสจครับได้ได้ผู้ใดมาล่ำเลยครับมื้อนี้
โอ้มาแรกนี่ ย่ายสีจันทร์ครับย่ายสีจันทร์ทีมงาน
โอ้ยน้องนางความหวังพี่ ยังมีความดียังอยู่
ได้ไปแน่กว่าครับมื้อแลง
มาแรงพ่อนายใหญ่สีจันทร์ครับทีมงานระเบิดมนลูก นะครับ
อ๋อครับเราไปอีกครับ
พ่อนาค่ายสีจันทร์วีสี
ผู้ใดอีกครับ
น้องไส้ลาบีได้หน่อยไส้สนะ
ครับผม
ไส้วัดกองกลางว่าน
ผู้หญิงนะครับ
ผู้ยิ่ง อุ้ยปุ้ยปีพรครับปุ้ยปียพร
สว่างวง
สว่างวง
แล้วก็ไปอีก
แล้วก็จีรพันธ์แวนละเว
ผู้
เอกพจน์มนตการ
ผู้หญิงผู้เดียวบ่ครับ
ผู้หญิงผู้เดียวครับลุ่มผู้เดียวเลยเอาผู้เดียวก็พอ
เอาผู้เดียวก็พอเนาะ เฮาบ่มักผู้หญิง
เอาเข้ามาผู้หญิงแม่เข้ามาผู้ชาย
เฮามักผู้ชายครับ
แม่ครับขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณท่านสจครับ
ขอบคุณธรรมนูญเศร้าครับวันนี้เอาเครื่องเสียงมาซอยงานบ่เอาจักบาทนะครับขอบคุณครับ
ครับ โอ้สุดยอดเลยครับ ครับนี่น้องแพรครับ
สวัสดีครับ
เอาอีกผู้หนึ่งท่านสำคัญเลยครับ ท่านสสวุฒิพงษ์นามบุตรครับสวัสดีครับท่านสสเอครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีธรรมนูญสวัสดีพี่น้อง
มาเบิ่งงานตะเวนเลยบ่ครับ มาคุมคุมเวทีบ่ครับ
ก็ฮู้ว่าธรรมนูญซาวสิมาก็เลยว่ามาเบิ่งว่ามันสิดังจังไดอะนะ
โอ้ท่านสสเอาจากผลงานเพลงครับหมดแรง
มื้อแลงก็
ต้องมีอยู่แล้วล่ะครับเนาะ
เอาเอาจนเต้นบ่ได้พุ่นละ
ครับ พี่น้องบ่เมื่อท่านสสเพิ่นก็บ่เมื่อได้ครับนี่
ครับครับอยู่นำกันอยู่นำกัน
อยู่นำกันจนงานเลิกเนาะครับท่านสสครับ
ครับครับ
มื้อนี้ว่างเบิดมื้อล่ะ
ครับ
ครับ เพื่องานนี้โดยเฉพาะครับ
อ่า
อ่ะ
ครับ
ขอบคุณท่านสสวุฒิพงษ์งามบุตรครับสส
ครับ
คู่ขวัญคู่ใจพี่น้องชาวอำเภอเขืองในและอำเภอเมืองครับ
มาเด้อแก่หนาวลมหนาวกำลังมา
ลมหนาวกำลังมาครับลมวีวีเลยครับท่านสสครับโอ้ยผลโต๊ะจีนวางดีๆเด้อโต๊ะจีนเพื่อได้นั่น อ๋อสุดยอดเลยครับ
ตั้งมันบ่
เดี๋ยวเยี่ยมชมในบ้านท่านสจครับ เจ้าของครับ
เชิญครับสามห้องนอนครับสองห้องน้ำครับเชิญครับธรรมนูญพาชม
ตัวนี้ก็ห้องนอนครับ
อันนี้ห้องนอนไงครับ
ห้องนอนใหญ่ครับ โอ้ย คืองามแท้สวยหรูเลยครับโอ้ยห้องครัวคือใหญ่แท้
อันนี้ห้องครัวครัว
เขามีครัวครัวนอกนำบ่นี่
ครัวยังไงครับ
ครัวนอกยังบ่ทันเฮ็ดครับ นี่ครัวในครับพอได้กินข้าวยามมื้อแลงครับครัวนอกน่าจะอยู่พุ่นล่ะ เพราะว่ายามย่างเนื้อย่างหยังลาบโป่งลาบเป็ด
ไปเด้อ
ครับ โอ้คือได้แม่บ้านจ้างมาแต่ไสครับนี่ จ้างมาแพงบ่ครับ โอ้นี่ห้อง
ง่ายๆคิวกับบ่ว่าง
นี่ห้องใหญ่
ห้องนอนน้อย
โอ้แบบสวยหรูเลยครับพี่น้อง นี่ห้องน้ำใช่คือว่าสองห้องน้ำโอ้นี่สองห้องน้ำครับ พี่น้องเบิ่งเลยครับมาสวยหรูครับ สวยหรูครับ สร้างไหนครับนี่ ท่านสจ
สร้างบริษัทสามสามแปดครับมาในเมืองอุบลครับ
มาจากเมืองบน
ครับผม
คือสีเลี้ยวตามกำหนดอยู่เนาะบ่คือสร้างแถวอำเภอเขื่องหรอก
ครับครับครับตามกำหนดครับ สัญญา สัญญาหกเดือนเขาทำห้าเดือนเสร็จครับ
หาหาเดือนเลี้ยวเนาะครับ สร้างอำเภอเขื่องสัญญาสัญญาเดือนหนึ่งสามเดือนยังบ่ทันเลี้ยวอยู่เท่าอยู่นี่ โอ้สวยงามครับ พี่น้องสนใจติดต่อได้ครับ อืมท่านสสกำลังย่างชมบ้านครับ มื้อนี้ เบียร์สร้างสนับสนุนครับ <laughs> เอาทางเวทีครับพี่น้องใกล้จะเลี้ยวแล้วครับ เอามือแรงพบพ่อกันครับ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้ชมอีกเทื่อนึงครับ
ทำไว้บ่
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้สักก่อนครับ
ไปซื้อไม่อยู่นี่ เอามา